นักแสดงหญิงยอดนิยม ได้แก่ อุรัสยาเส สวยสดงดงาม เดินช้าๆครับเดินช้าๆสวยงามมาก เอาละครับ และเนื่องจากนะครับ คุณญาญ่าครับคุณไม่เหมาะสมที่จะได้รับรางวัลนี้อีกเหมือนกันเพราะคุณได้รับรางวัลนี้มาถึงสามครั้งและนี่เป็นครั้งที่สี่เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับรางวัลนี้แทนครับรางวัล ยอดนิยมขวัญใจมหาชนฝ่ายหญิงครับ ผู้ที่เคยได้รับรางวัลนี้นะครับก็คือคุณกบสุวนันท์คงยิ่งนะครับแต่ปีนี้เธอได้รับเป็นปีที่สี่แล้วนะครับติดต่อเพราะฉะนั้นเธอเหมาะแล้วที่รับรางวัลยอดนิยมขวัญใจมหาชนฝ่ายหญิงครับ เชิญน้องญาญ่ารับรางวัลนี้เลยครับ
โอ้ย <laughs> ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตอนนี้มือยังสั่นอยู่เลย ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณคมชัดลึกนะคะ ที่มอบรางวัลนี้ให้ญาญ่าเป็นปีที่สี่แล้วค่ะ ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะคะ ที่ญาญ่ารู้ว่าทุกคนเหนื่อยมากๆค่ะในการกด เอส เอ็ม เอส ในการโหวตออนไลน์ ต้องขอบคุณจากใจจริงๆค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด ที่ผ่านมานะคะ ญาญ่าจะไม่มีวันมายืนอยู่ตรงนี้ถ้าไม่มีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านค่ะก็ขอมอบรางวัลนี้ให้กับแฟนๆทุกๆคนนะคะ
สุดติ่งกระดิ่งแมวมากค่ะ เยี่ยมยอดมากเพราะฉะนั้นนะครับคนที่จะได้รางวัลนักแสดงหญิงยอดนิยมต้องเป็นคะแนนจาก เอส เอ็ม เอส แล้วก็คูปองจากคมชัดลึกแล้วก็เป็น เว็บไซต์ของคมชัดลึก ดอท เน็ต เป็นอันดับสองนะครับก่อนที่จะประกาศนะครับผมขอเชิญนะครับคุณต่อธนภพวีรัตนขจรนะครับมาเป็นผู้เชิญดอกไม้ น้องต่อฮอร์โมนนะครับและขอเรียนเชิญนะครับคุณกฤษดาโสภานะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดครับมาเป็นผู้มอบดอก